สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็จะมาชมบรรยากาศอยู่บ้านทุ่งบ้านทุ่งไร่ทุ่งนานะคะบน บ้านแบบ ธรรมชาติธรรมชาติธรรมดาบรรดาบ้านบ้านบ้านของเรานะคะ อยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ ก็การดำรงชีวิตก็ ทำนาเกี่ยวข้าวทำไร่ทำนาเกี่ยวข้าวเลี้ยงสัตว์นะคะ ก็มีเลี้ยงสัตว์ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็มีเลี้ยงสัตว์นะคะ อันนี้จะเป็นข้าวนะคะข้าวจากทุ่งนานะคะ มีเลี้ยงสัตว์ด้วยนะคะนี่ค่ะ นี่ รวงข้าวนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ข้าวนะคะ เป็นรวงข้าวนี่จะเป็นป่าข้าวเลยนะคะ ทุกคน <laughs> ก็เด็กๆก็เยอะด้วยนะคะ รวงข้าวรวงใหญ่นะคะ ก็พาชมบรรยากาศบ้านๆของเราเลยนะคะ ไม่ต้องอะไรเยอะแยะนะคะ อากาศดีนะคะ แล้วก็จะพาไปดู ก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เป็น ทำการอยู่กันกินกันนะคะ แบบ บรรยากาศแบบบ้านๆเลยนะคะ ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรวงข้าวเดี๋ยวจะพาไป ดูไก่นะคะ เลี้ยงไก่กันนะคะ ก็ยังอีก ล็อกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพาไปที่คอกไก่นะคะ เนี่ย บ้านทุ่งบ้านไร่บ้านทุ่งแล้วเนาะก็ ประมาณนี้แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศบ้านทุ่งเรานะคะ บรรยากาศบ้านทุ่งเรานะคะ อาจจะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาแบบนี้นะคะ บรรยากาศชิวๆเบาๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอกไก่นะคะ อันนี้จะเป็นคอกไก่นะคะ ไก่ก็จะยายกันอยู่แบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นไก่ซนนะคะ อันนี้จะเป็นไก่ซนพ่อใหญ่ นะคะจะพาไปดูคอกไก่ใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศแบบชิวๆแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นไก่บ้านเราเลี้ยงไว้นะคะ ไก่อาจจะกลัวนิดนึงนะคะ ทุกคน ไก่นะคะ อาจจะขังไว้เพราะว่าหน้านี้ก็น่าเกี่ยวข้าวแล้วเนาะข้าวก็อาจจะแก่แล้วมันก็จะลงที่เป็นโรงสีข้าวเล็กๆสำหรับ ไว้สีกินแบบบ้านๆของเราเองนะคะ นะคะ เป็นโรงสีนะคะ เป็นโรงสี ไว้สีกินเองนะคะ ไม่ได้รับจ้างใครนะคะ ทุกคนนะคะนี่ค่ะ ไว้สีกินเอง นี่ค่ะนี่ก็ไก่ก็จะขังไว้หมดนะคะ ไก่ เพราะว่าหน้านี้เข้าออกห่วงแล้ว เข้าออกห่วงถ้าเราปล่อยออกไปโอ้โหหมุนเอเล่เลยนะคะ นะคะ ไก่ มีแต่ตัวสวยๆนะคะ ไก่ นะคะ จะขังไว้นะคะ ถ้าไม่ขังนี่หมุนเอเล่แน่นอนเลยนะคะ เข้าอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีก นี่กันค่ะ ไก่ที่เลี้ยงไว้นะคะ อันนี้เป็นไก่โซนเหมือนกันนะ อ้วนอีหยังอยู่นี่ คนถ่ายคลิปอยู่ไหม นี่ค่ะ ทุกคนนะคะ บรรยากาศแบบบ้านๆเราเลยนะคะ เลี้ยงไก่อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะคะเนี่ย จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อยู่ตามบ้านเราบรรยากาศบ้านๆแบบนี้นะคะ แบบธรรมดาธรรมดาไม่รู้ไม่ว่าอะไรแต่ก็มีความสุขนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะคะ ถ้าไม่ขังนี่เสร็จอัดหลาดเลยนะคะ <laughs> โอเคนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นไก่บ้านที่เราเลี้ยงไว้นะคะ ทุกคน บรรยากาศแบบบ้านๆซิวๆนะคะ ไม่มีอะไรเยอะแยะนะคะ นั่นก็คือบรรยากาศทุ่งนายามเย็นเรานะคะ นี่ค่ะ ก็มามีไก่มีอะไรมาเยอะแยะนะคะ ทุ่งนายามเย็นนะคะ ตะเวนตกดินแล้วนะคะมาชมบรรยากาศแบบ สดๆนะคะก็ไม่สดหรอกนะคะก็ มาดูนะคะ อันนี้คือทุ่งนายามเย็นเรานะคะ ก็ออกจากมืดๆแบบนี้นะคะทุกคน เขาจะล้มหน่อยนะคะข้างนี้